รถตกหลุมนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืน ตอนจะตีหนึ่งเที่ยงคืนกว่าๆอันนี้คันแรกค่ะ โดนไปหนึ่งล้อ อันนี้คันของแม็กเอง โดนไปสองล้อค่ะคันนี้ คันนี้โดนไปสองล้อ น้องแม็กค่ะ แล้วก็มีรถเก๋งโดนไปข้างหน้าอีกสองคันค่ะ ตรงนี้เป็นเส้น สะพานข้ามลำน้ำพอง มันมีหลุมลึกมากเลย ฝั่งทางสีชมพู ถ้าตกหลุมลงไปคือ สภาพยางดูเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ
ยางยางแตกเหมือนกันใช่ไหม
ขาแตกไหมคะ
ของผมก็โดนข้างหน้าสองคัน
นี่สองล้อเลยค่ะคันนี้
แล้วนี่ของผมโอ้โหผมแม็กก็บิ่นเหมือนกันเลยอะ
โอ้ย
แล้ว มันต้องต้องทำยังไงกันอ่ะ
อันนี้มีประกันนะคะของพี่มีประกันไหมคะ
เหรอฮะ ไม่มีเลยครับ
แล้วมีรถยกอยู่ค่ะ
เหรอฮะ
ถ้าจะใช้รถยก
อ๋อ
รถต่อต่อคันนี้ก็ได้
แล้วอย่างนี้อย่างนี้ เรา จะแจ้งอะไรกับทางทางทางหลวงเขาได้บ้างอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคันนั้นก็โดน
เหรอ
คันนั้นตั้งแต่สี่ทุ่มอะ
เอาจริงเหรอ
ค่ะอันนี้มาถึงตอนเที่ยงคืนคันนี้ แย่มากหลุมใหญ่แล้วก็ลึกมากเลยค่ะ
แบบใช่ผมมันมันไม่มีใครเขาไม่กั้นกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะมา ตรงนั้นสองคันเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ ตรงนั้นสองคัน
สวยเลย นี่ก็สวยตั้งแต่ ตั้งแต่เที่ยงคืนอะนอนเฝ้ารอประกัน
เหรอฮะประกันยังไม่มาเหรอฮะ
มาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
เพิ่งทำเรื่องเสร็จรอรถยกค่ะ
อ๋อ นานเลยไหมฮะ
รถยกอยู่แถวนี้ค่ะ
เหรอ
เก่ง สองคันคันละล้ออะ อันนี้หนักอยู่ กระทะไปเรียบร้อยเลย
ดีนะไม่ฉีกถ้าฉีกไปตีใหม่เพิ่งไปทำสติกเกอร์มาเมื่อวานเอง
อ้าวนี่โดนอะไรคะ
โดนไอ้สามเหลี่ยมตรง ตรงตรง ถ้าถ้าหลบไม่ทันก็เข้าไปในตรงนั้นเลย
ฮะ
มันมันมีไอ้นั่นอ่ะ
มันฟาดมาฝั่งนี้ก่อนเถอะ
ใช่
ป๊าด
แล้วมันก็ตีอย่างนี้อย่างนี้มาเหมือนเหมือนในหนังเลยอ่ะแบบโอ้โห
ป๊าดถ้าสมมติถ้ามีรถสวนมาอย่างนี้ก็คือโอ้ยโชคดี
ไม่มี ถ้ามันบินได้มันควรจะข้าม
ป๊าด
เตะขึ้น
ด้านหน้าก็ฟาดฝั่งนี้กับราวสะพาน ด้านหลังก็ฟาดฝั่งโน้นกับราวสะพานค่ะ สองล้อค่ะนี่ สองด้า ทั้งนั้นจากล้อค่ะ
หนึ่งรอหน้า
โอ้ย อันนี้สองล้อไปไม่ได้เลยอ่ะ
อาคันนั้นมันเป็นอย่างคันน่ะคันนั้นมันคือเป็นไป
อันนั้นรถเป็นประกันมันมาเคลมของอันนี้นะ
โทรหาประกันเรื่อง
ประกันนี่ยังจ้างตา โอ้
เดี๋ยวว่ายัง เกียร์ทองทองกันเลยแล้วดึงอยู่ ตัวไหนเราคุณย่ามันดึงดึงอยู่ ไป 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 พี่ไปลงตรงไหนครับ ช่างทองครับ ช่างทองนะได้ครับ
เอารถล่างมาแล้ว